สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวฉลองเปิดสะพานยักษ์สะพานขึงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับกับมหกรรมสุขเต็มสิบฉลองเปิดสะพานทศมราชันซึ่งเปิดให้ประชาชนได้ขึ้นไปชมวิวสวยๆกันแล้วนะครับสัมผัสกับสะพานยักษ์แห่งใหม่ของไทยก่อนเปิดใช้งานจริงเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ ข้อมูลจาก Facebook การทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้แจ้งกำหนดการจัดงานมหกรรมสุขเต็มสิบฉลองเปิดสะพานทศมราชันวันที่ สิบถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับระหว่างเวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโดยมีการเปิดงานอย่างเป็นทางการไปแล้วในวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมาโดยภายในงานมหกรรมสุขเต็มสิบฉลองเปิดสะพานทศมราชันทุกคนจะได้ร่วมสัมผัสกับความยิ่งใหญ่และเฉลิมฉลองการเปิดสะพานทศมราชันพร้อมกับมอบความสุขเป็นของขวัญให้คนไทยงานนี้นะครับจัดเต็มด้วยร้านอาหารเจ้าดังๆการแสดงดนตรีจากศิลปินชื่อดังและกิจกรรมสุดพิเศษมากมายท่ามกลางวิวแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยงามก่อนเปิดใช้งานจริงในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะครับโดยประชาชนนะครับสามารถเดินชมสะพานพร้อมกับถ่ายรูปครั้งประวัติศาสตร์จากมุมมองใหม่พร้อมสัมผัสความงดงามท่ามกลางวิวแม่น้ำเจ้าพระยาสุดยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นโอกาสยากที่จะได้มาเดินบนช่องทางจราจรแบบนี้เพราะถ้าเปิดให้สัญจรแล้วก็จะไม่มีโอกาสได้มาเดินเล่นและถ่ายรูปแบบนี้อีกแล้วนะครับนอกจากนี้ในงานยังเต็มอิ่มกับร้านค้าและร้านอาหารฟู้ดทรัคขนทัพสินค้าคุณภาพและร้านอาหารมากมายหลากหลายเมนูจากเจ้าดังๆและร้านชุมชนกว่า ห้าสิบ ร้านให้ทุกคนได้เดินช็อปเพลินๆและลิ้มลองความอร่อยกันแบบจุใจสัมผัสประสบการณ์ดินเนอร์สุดพิเศษพร้อมวิวพระอาทิตย์ตกดินในบรรยากาศสุดโรแมนติกบนสะพานยักษ์นะครับสนุกสุดมันไปกับการแสดงและการเล่นดนตรีจากศิลปินมากมายตลอดงานนะครับสำหรับสะพานทศมราชันนะครับเป็นสะพานคู่ขนานแห่งแรกของประเทศไทยที่เชื่อมต่อการเดินทางระหว่างกรุงเทพและพื้นที่โดยรอบได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นสะพานขึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครในแนวเส้นทางของการทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกตะวันตกเป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่มีความกว้างมากที่สุดในประเทศตั้งตระหง่านเคียงคู่สะพานพระรามเก้าสามารถรองรับการสัญจรได้ถึงแปดช่องทางมีความยาวช่วงกลางสะพาน สี่ร้อยห้าสิบ เมตรความยาวของสะพาน เจ็ดร้อยแปดสิบ เมตร ท้องสะพานมีความสูงจากระดับน้ำทะเล สี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ มีความสูงเท่ากับสะพานพระรามเก้านะครับ นอกจากนี้ยังเป็นโครงการที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยเชื่อว่าสะพานแห่งนี้จะไม่เป็นเพียงโครงสร้างสำคัญ แต่ยังเป็นแลนด์มาร์คใหม่อีกด้วยนะครับโดยสะพานดังกล่าวนะครับถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมการก่อสร้างทางวิศวกรรมขั้นสูง ทำให้สะพานมีความมั่นคงแข็งแรง สามารถรองรับแรงลมได้มากถึง สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียว หรือเทียบเท่าความแรงของพายุทอร์นาโด สะพานแห่งนี้นะครับจึงมีความมั่นคงและแข็งแรงอย่างมากในการรองรับเหตุแผ่นดินไหวหรือพายุแต่ขณะเดียวกันก็ยังคงความสวยงามด้วยสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานความเป็นไทยอันทรงคุณค่าพร้อมด้วยงานประติมากรรมลวดลายอันละเอียดประณีตสื่อถึงคติความเชื่อที่แสดงเอกลักษณ์ไทยอย่างเด่นชัดนะครับการออกแบบให้โปร่งยังตั้งใจให้รองรับกับความงามของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนี่ก็เป็นข่าวดีๆนะครับที่เราหยิบนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับซึ่งก็เหลือเวลาอีกประมาณหกวันนะครับสำหรับใครที่อยากไปสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆชมวิวสวยๆอากาศดีๆแบบนี้ซึ่งถ้าพลาดคราวนี้สะพานเปิดใช้งานแล้วก็จะไม่มีโอกาสนี้แล้วนะครับใครว่างก็หาเวลาไปเดินเล่นไปถ่ายรูปไปชมวิวสวยๆกันนะครับแอดมินแนะนำนะครับให้ใช้ขนส่งสาธารณะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณภาพจากการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆที่น่าสนใจเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ